เรายกระดับจาก YZ Open House ในครั้งแรกนะครับ เป็น YZ International Open House นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะเชิญแขกจากต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ปากี สปป.ลาว แคนโบเดียนะครับ รวมถึงอาจจะมีมาเลและเวียดนามเข้ามาในครั้งที่ 2 นี้นะครับ เพื่อเป็นจุดกระจายสินค้านะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าวัวไทยมีดียังไงนะครับ น้ำเชื้อไทยมีดียังไงนะครับ เพราะเราต้องการที่จะเป็นหับของเอเชีย ในการที่ส่งพันธุกรรมชั้นยอดของไม่ว่าจะเป็นของโคนะครับกระบือนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าของเรามันว้าวแค่ไหน แล้วอยู่ในราคาที่โอเคนะครับ เพราะเราจะต้องการที่จะเป็นหับนะครับ ในวันที่ 3 ขอเชิญพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาร่วมงาน YZ International Open House นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานเปิดบ้านครั้งที่2นะครับ ที่อยากจะชวนทุกคนมาร่วมงานนะครับ ในวันนั้นนะครับ เราจะมาดู next step ของ IVF ที่เรากำลังจะพัฒนาไปนะครับ ในส่วนของคำว่าการดึงการตรวจจีโนมิกนะครับ รู้ผลตั้งแต่ตัวอ่อนเลยว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะเริ่มในส่วนของการประมูลโคนะครับ รอบนี้เราจัดเต็มถึง 40 ล็อตด้วยกันนะครับ ราคาเริ่มประมูลที่ 0 บาทเท่านั้นนะครับ และในช่วงไฮไลท์ช่วงกลางคืนนะครับ เป็น YZ Party Night นะครับ Party Night เพราะอะไรนะครับ ปีที่แล้วใครอยู่ครบนะครับ จะรู้ว่าได้ของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฟรีต่างๆนะครับ มากมายไปหมดนะครับ อยู่ให้ครบนะครับ วันที่3เนี่ยต้องมาให้ได้นะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าเทคโนโลยีที่เรากำลังจะไป การที่เราจะเป็นหับของเอเชียนะครับ มันไม่ได้มาง่ายๆ ดังนั้นทุกคนมาร่วมเป็น แสดงประวัติศาสตร์นะครับ หน้าใหม่ของวงการโคเนื้อและควายไทยนะครับ ให้ไปไกลกว่าเดิมนะครับ ทุกคนต้องมาให้ได้นะครับ จะได้รู้ว่ามันมีสิ่งของต่างๆ มากมายเลยที่จะมาทำให้ความคิดความรู้สึกของทุกท่านเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับ มาให้ได้นะฮะ